ดีพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศฝนตกเด้อ กกยางข่อย นี่ ใบใหญ่กว่ามือเลยพี่น้อง เสียดายปลูกหน่อยไปหน่อย หลังๆ มาสิรอดหรือบ่เอา แต่ว่าปลูกไปประมาณอีก 50 ต้น นี่พี่น้อง ต้นนี้ก็บ่สวยปานใด ต้นนี้ถืกมีด อ้ายขี้เหล้าก็ฟัน มันอยากปูดๆ แตกๆ มันแต่งงามันก็เลยถืกมีดขี้เหล้าแต่ง สรุปคือบ่ต้องแต่งเด้อพี่น้องเด้อ ของไผก็ซ่างอย่าไปแต่งมัน ให้มันขึ้นไปโลด งามันซอยเจริญเติบโต ใบมีหน้าที่สังเคราะห์แสง หลังมาข้อยให้ ข้อยห้ามแต่ง กกยูงข่อยคือกันพี่น้อง ห้ามแต่ง มาหม่องกลาง เป็นอุโมงค์กงไม้ กันลมเด้อพี่น้อง โอ้ คอกตั๊กแตนข่อย เห็นบ่ ลมกว่าจะมา ลมมาทางนี้เนาะ นี่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง เห็นบ่นี่ นี่ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม มันมีสามชั้นเด้อพี่น้อง กว่าจะถึงคอกตั๊กแตนข่อย เห็นบ่ ลมก็เลยกันได้ ตรงกลางนี่ก็คือคลอง นี่ฮะ ปลาก็พอได้กินอยู่พี่น้อง นี่แหละคลองข่อย คลองแสนแสบ น้ำก็มีตลอดปีพี่น้อง บ่มีเบิดสาข่อย หน้าแล้งหน้าเลิง บ่มีเบิด มีครบทั้งปีอยู่ ตอนนี้หญ้ารกจักหน่อย บ่ได้ตัดแล้ว จักหน่อยสิตัดก็คือ มีสะพานข้ามคลองพุ่นพี่น้อง ทางพุ่นปลูกหญ้าพี่น้อง แต่บ่ค่อยสวย กำลังขี้ไก่ใส่ 10 กว่าสอบ ตัดออกก็สิเบิดแล้ว ปลูกรุ่นใหม่ พร้าวก็แกมหน่อยๆ หนึ่ง เห็นบ่นี่ พร้าว นี่ได้ตกสะแบง กกสาดก็ได้บ่จักโต เฮ็ดใหม่อยู่ นี่พร้าว อันนี้องุ่น จักสิใหญ่ส่ำใดพี่น้องนี่ องุ่น องุ่นบราซิล นี่องุ่นบราซิล ได้มาสองต้น ปลูกไว้เลยต้นหนึ่ง ปลูกนี่ไว้ต้นหนึ่ง องุ่นบราซิล นี่เบิ่งบรรยากาศรอบสวนข่อยก่อน บ้านสวน เบิ่งในแผนที่ก็สิขึ้น บ้านสวนพ่อเลียบแม่ทองสา โพธิ์พุ่มเด้อพี่น้อง ขึ้นเบิ่งเจิงเลยแหละ นี่บักพร้าว มื้อนี้สิเอาพร้าวปลูกทางฝั่งพุ้นนำอยู่ ต้นตะเคียนก็มีนิดหน่อยนะพี่น้อง ตะเคียนต้นใหญ่มีต้นหนึ่งค่ะต้นน้อยๆนี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ยต้นน้อยเหลือประมาณห้าหกต้นนะพี่น้อง ตะเคียนข่อยว่าสิปลูกได้หลายอยู่ เดี๋ยวหามาปลูกใหม่อีกอยู่มันปลูกใหญ่ช้าจักหน่อยตะเคียนพี่น้อง บ่คือพวกนี้ พวกกฐินพวกหยังนี่ใหญ่เร็ว ใหญ่เร็วแซงพะยูง นี่พะยูงพี่น้อง พะยูงก็ใหญ่เร็ว พะยูง เอามันสีเอียนๆหน่อยนึงล่ะ เพราะมันอยู่ฝั่งสระ เอาไม้ค้ำไว้ ตะกี้ไผ่ก็ปลูกหลังๆนะพี่น้องไผ่เม็ด ปลูกหลังๆขึ้นก่อน ก็สิตัดแหนงตัดหยังดอกเพราะเป็นฮ่ม นี่ตอเก่ากกบก ว่าสิจ่งไว้ตายซ้ำ เอาเบิ่งบรรยากาศนิดหน่อยพี่น้อง เบิ่งอีกก็ได้นี่ตั๊กแตน เสร็จคอกยาวเลยพี่น้องบัดนี้สิขุดคลองอ้อมแล้วก็เฮ็ดระบบน้ำเทปูนใหม่ เนาะ นี่ ตั๊กแตนดอกจั่งสิได้หลายๆเนี่ย มันบ่พอกิน เฮ็ดใหม่พี่น้อง เฮ็ดระบบใหม่นะรกดีบ่ เดี๋ยวจัดการใหม่ เฮ็ดปล่อย ในโรงเรือนเลยพี่น้องแล้วเทพื้น ใต้ฮ่มพะยูงพี่น้อง ร่มรื่น โอเคครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ